แล้วก็ แม่ไก่สาวนะครับ อันนี้เป็น ลูกคอกสองนะ มาแอบไข่อยู่ในป่านะครับ ก็ เดินตามหาอยู่พักใหญ่ๆนะครับ ก็มาเจอแล้วก็ มาช่วย ซ่อมแซมรังเขานะครับ นี่อันนี้วันนี้ก็ ครบกำหนด ลูกไก่ฟักออกจากไข่นะครับ นี่เห็นแวบๆเห็นไหม ก็เลย จะมาดูว่าฟักออกจากไข่กันหมดทุกฟองหรือเปล่านะครับ ที่เคยเข้ามาดูไว้ตอนนั้นมันน่าจะประมาณ 8 ถึง 10 ฟองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองจับดูนะครับ มากุ๊ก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  นี่เห็นไหม ตัวนี้เป็น
<laughs> นี่อย่าร้องสิ
สาม โอ้แต่ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่จะไข่ครบ สี่ สามสี่ ห้า มาดูสิ นี่กำลังออกจากไข่ เจ็ด อีกสองตัวยัง กุ๊ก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  ในไข่สอง เหลือไข่สองฟอง โอ้ สามฟอง ไข่สามฟองกำลังเจาะ สี่ฟอง สี่ฟอง เมื่อวานตอนเย็นครับก็ มีไข่ที่ยังไม่ฟักนะครับ 4 ฟอง แต่ว่า มีลูกไก่อยู่แค่2 ฟองที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เสีย2 ฟอง ก็เลยใส่คืนกลับไปให้แม่ไก่เขา ฟักไข่ต่ออีกคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้ก็เลยจะมา นำลูกไก่ กับแม่ไก่เนี่ย ออกจาก ที่ฟักนะครับไปเข้าใน คอกอนุบาลก่อนนะครับ มีออกมา1 ฟองนะเมื่อวานที่เจาะ อีกฟองหนึ่ง อันนี้อีกฟองหนึ่งยังไม่เจาะไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่า เดี๋ยวไปฝากแม่ไก่อีกรังหนึ่งฟักไว้ก่อน เอาละได้9 ตัวนะครับ รัง เวลาจับแม่ไก่นะครับออกมา จาก รังที่มันฟักเนี่ยครับที่ย้ายเนี่ย ก็ควรจับแบบนี้นะให้ตูดมันออกจาก ตัวเรานะครับ ให้หน้าหันเข้าหาเรานะ เพราะว่า คือ แม่ไก่เขาจะไม่ได้ขับถ่ายมาก่อนเลยครับแล้วพอเราจับแบบเนี้ย เขาจะปล่อย มูลเขาออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีกลิ่นแรงมากบางที มันมาโดนตัวเราครับอันนี้ก็หันเอาไว้ป้องกันเวลามัน ปล่อยมูลออกมามันก็ได้ออกไปข้างนอกแทนไม่มาเข้าทางตัวเรานะครับ คอกนี้ก็ที่ฟักออกมาแล้วนะครับ ได้ลูกไก่อยู่9 ตัวนะครับ ก็ดูแข็งแรงดีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีไข่อยู่อีก1ฟองที่ยังไม่ฟักนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปฝากแม่ไก่อีกรังหนึ่งที่เขากำลังฟักไข่อยู่เนี่ยช่วยฟักแทนก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า มี เนี่ย สีดำๆยาวๆนะครับอันนี้เป็นมูลของแม่ไก่ครับที่เขาไม่ได้ถ่ายมานานนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่ระวังครับไปอุ้มเขาไม่ดีเนี่ยเขาก็จะ ถ่ายมูลใส่เราได้เลยนะครับ